ถึงแล้ว
ไอคอนสยาม
ตอนนี้นั่งเรือมาใช่ไหม
ในรอบ5 ปี
อ๋อแล้ว5 ปีมาทีหนึ่งเหรอ
เพิ่งเคยมา
อ๋อเพิ่งเคยมาครั้งแรก โอ้ดูดิอยู่ไกลด้วยนะ อยู่ที่ไหนอะ นี่ครับ
เจริญกรุงนครสวรรค์พันธุ์ปลา
นี่ ไปเราเดินต่อ นี่ สยามนะ มันแบบ อะไรนะผู้คนเยอะนะข้างนอกฝนก็ตก ก็
หยุดแล้วมั้ง
หยุดยังไม่รู้คนอยู่ข้างในไม่รู้หรอก ดูสิ ดูข้างบนครับนี่ความสูงเลยข้างบน สารพัดครับ ในนี้ก็มีกระทั่งรถราคาแพงๆนะ ยี่ห้ออะไรนะ
ปอร์เช่
ปอร์เช่ กี่ล้าน
7.9 ล้าน
7.9 ล้าน นี่เอาทองมาล่วงเมื่อกี้ล่วงนะ
ทองม้วน
ทองม้วนล่วง <laughs> เตรียมจะมาซื้อตักเอามาล่วงเอามาโชว์ดิ เอาทองม้วนมาโชว์หน่อย นี่เดี๋ยวโชว์ทองม้วน
ที่ไอคอนสยามไม่มีขาย
ไม่มีต้องพกมาด้วย
ผม เลยต้องพกมา
นี่ทองม้วนเห็นไหมโอ้
ทองแท่ง
นี่แหละจะไปซื้อรถ เขาไม่ขายให้ใช่ไหม โอ้กินได้เลยดีกว่านะ
กินเลยอีกแล้ว
อร่อยกรอบมัน หวานสดชื่น อันนี้ครับสวยงามนะ
คุณทัศน์วาเฟ่
บรรยากาศก็เป็นอยู่ประมาณนี้ข้างบนเขาประกวดอะไรกันนะ
คอสเพย์
คอสเพลย์
คอสเพย์สุดยิ่งใหญ่
ก็เดี๋ยวขอนี่หน่อย แน่สวยมากเลยครับ ดูไฟดูไฟครับวันนี้โอเค มาดูไฟแสงสีที่นะ โอเคเนี่ย อ่ะ เอา one two three โอเค แล้ว นี่ก็ เขาเปิดไฟแสงสีแล้วก็มองดูสวยงามนะ พอดีฝนตกก็เลยไม่ได้เดินออกไปข้างนอกจริงๆเราเดินออกไปได้เพราะเรามีร่มนะ
ไฟดูด
นี่ไฟไม่ดูด
ไอ้พวกนั้นมันเป็นพวกวัยรุ่นไง
เหรอ
เยอะไปออกไปแล้วไป
แต่เราก็อยากจะได้ภาพสวยๆให้กับแฟนคลับดูนะ
ไฟจะดูดเรา
ถ้าไฟดูดเราก็แย่เลยใช่ไหม เอา เราขอถ่ายข้างในแล้วกันนะ ก็ดูได้ประมาณนี้
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 21 นาฬิกา
โยหมดแล้วครับหนึ่งรอบ
Our great pleasure to present
หมดแล้วหนึ่งรอบโอเคนะ
Thank you.
ก็ โอเค <laughs> ก็มีประมาณนี้
晚上9点。
ประมาณนี้
谢谢。
<laughs> โอเคครับผมก็ วันนี้ก็น่าจะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับที่ไว้ช่วยปิดคลิปให้หน่อย
เอ่อ ไอคอนสยามครับ
ไอคอนสยามนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ
ห้างปิดแล้ว
สองทุ่ม 10 นาทีครับนี่ดูนาฬิกาครับ สองทุ่ม 10 นาที มองเห็นกันไหมเอ่ยเพราะพอดีครับวันนี้มาเที่ยวกันก็ วันก็ไปเวียนเทียนไปอะไรด้วยนะเขาเรียกอะไรนะไป
วิสาขบูชา
ก็พอดีมีโอกาสวันหยุดก็หยุดข้าราชการนะพูดง่ายๆเนาะก็เลยแวะมาเที่ยวมาดู ผู้คนแถวนี้หน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มานานแล้วก็วันนี้ขอคำว่า สวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบาย
อ๋อเขาเปิดแป๊บเดียว
ถึงเวลา ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะครับ อันนี้ก็บริเวณห้างนะครับสยาม นี่ครับ เดี๋ยวผมกำลังจะนั่งเรือแล้วนั่งลงเรือกลับ ฝนตกครับวันนี้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ